เป็นไงมองไว้หยัง
เดินทางตั้งแต่ตี 5เลย ยังไม่ตื่นดีใช่ไหมครับ เดินทางแต่เช้าเลย
อาหารและยาของเขา
วันนี้เดินทางไปหาหมอแล้ว เกือบไม่ได้ไปแล้ว เมื่อวาน
แผ่นดินไหว
นี้หนีตายอยู่ ดีนะหมอไม่ยกเลิกเนี่ย เดี๋ยวหาหมอเสร็จก็กลับบ้านแล้ว พามันนี่มาหาหมอครับ
ก็คือจะพยายามฝัดทั้งคู่แหละครับ จริงๆแล้วอีกข้างหนึ่งที่เราเพาะเชื้อมันก็จำเป็นในการแซกเหมือนกัน
มัน
ก็คือเราเพาะพร้อมกันเลยสองข้าง ใช่คือจริง
แต่ก็จะเอาข้างที่ยังไม่ฝัดก่อนหรือเปล่า
คือที่ผ่านมาเลือดออกข้างที่ไม่ฝัด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค แล้วเสียงหายใจดีขึ้น
ดีขึ้นมากเลยครับเขาไม่
ไหมครับ
ดีขึ้นค่ะ
อึดอัด อีกเลย
อ่าโอเค ก็ส่วนหนึ่งก็
มีแค่ช่วงเวลาแบบเหนื่อยๆตื่นเต้นอะไรก็จะ
เหนื่อยหรือตกใจเขาก็จะหายใจ
อ่า
ถึงจะเป็นแบบเสียง
ไม่ทัน
โอเค
คืดคาด
ได้เลย ถ้างั้นก็คือคราวที่แล้วเราล้างขวา วันเนี้ยก็คือก็ลองดู
ซ้ายก่อน
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าซ้ายมันเหมือนมีเลือดเนาะ
ใช่
มีเลือดแล้วก็ล่าสุดก็ยังเป็นเหลืองๆอยู่
ใช่ที่มูกจะเหลือด้านเดียวนะคือด้านซ้าย
อ่าโอเค จะกินได้อะไรได้ปกติ
กินได้
กินได้เมื่อ
เนาะ
ค่ะ
เช้าเขาเพิ่งกินมา ไอ้นั่นได้ใช่ไหมครับ
เมื่อเช้ากี่โมงครับ
กิน
9 โมง
9 โมงจริงๆคือถ้าต้องดมยา
คือกินตั้งแต่
ก็ควรจะแบบ2
งด
ชั่วโมง
เขากิน
อะไรเงี้ย
อ๋อ
จริงๆก็
กินจริงๆประมาณ7 โมงครึ่งอยู่แต่ตะกี้เหมือนแค่วอลนัทไปชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืมโอเคได้คือบางตัวก็อ้วกบางตัวก็ไม่อ้วกครับคือการที่แบบเวลาเขาอ้วกก็อันตรายตรงที่ว่าเดี๋ยวมันจะสำลัก
อ๋อ อ๋อเวลาดมยาต้องงด 2 ชั่วโมงเหรอคะ
เพราะในช่วง ก็อย่างน้อยประมาณใช่
ก็ให้วอนอนก็นอน
ก็พอได้แหละถ้ามันไม่มีทางเลือกใช่
ค่ะ
ใช่ โอเคเดี๋ยวเจ้าของจับใส่กล่องให้นะครับจริงก็เหมือนพอปัญหาเคลียร์ข้างขวาก็มาเป็นข้างซ้ายเนาะ
ครับแต่ซ้ายเป็นด้านที่มันยังไม่ได้เอาฟันออกนั่นแหละมันก็คง
ด้วย มันก็อาจจะมีการแบบปะทุมา แต่ว่า CT สแกนก็ต้องบอกว่าโอเคผมเห็นโครงสร้างหน้าตาฟันมันแล้วแต่ว่าณปัจจุบันกับตอนนู้นก็จะเป็นคนละแบบ
อืม
ต้องบอกแบบนี้ว่ากรณีที่ตัวรากฟันมันงอกครับมันไปเบียดเนื้อเยื่อเนาะทีนี้คือการไปเบียดเนื้อเยื่อเนี่ยมันก็จะมีทั้งรูปแบบอักเสบและไม่อักเสบ คือคำว่าอักเสบไม่จำเป็นว่าจะต้องติดเชื้อนะครับอาจจะเริ่มจากการอักเสบก่อนเพราะว่าตัวก้อนมันเข้าไปดันไปเบียด พอไปเบียดเนื้อเยื่อรอบๆโพรงจมูกบางตำแหน่งมันมีความเซนซิทีฟนั่นแหละมันก็เลยไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างน้ำมูกตลอดเวลาหรืออาจจะแบบว่ามีความเหนียวข้นก็ได้เพราะว่า ตามปกติเขาจะต้องมีการขับเมือกออกมาเพื่อจับสิ่งแปลกปลอมแล้วขับออกเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเซลล์สร้างเมือกเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวก้อนมันไปเบียดไปดันในตำแหน่งที่อาจจะฟุบพอดีหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการ
อืม
สร้างน้ำมูกเป็นระยะระยะได้ทีนี้ปัจจัยเสริมก็อย่างเช่นพวกสภาวะอากาศฝุ่นละอองเนาะแล้วก็การติดเชื้อที่อาจจะ
แต่
ตามมาทีหลังภายใต้การอักเสบภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆ
เป็นอยู่นี้เขาจะเรียกว่าติดเชื้อทางเดินหายใจใช่ไหมคะ ที่เป็นอยู่ตอนนี้
ถ้าคราวที่แล้วที่ผมฝัดข้างขวาออกอะเรียกว่าติดเชื้อแน่นอนเพราะว่าน้ำมูกเขียวปึ๊ดเลย
ทางเดินใจเลย
อืม
ทางเดินหายใจส่วนต้น
อืม
อ๋อ
ส่วนต้นมันจะไปสุดที่หลอดลม
ไม่ได้ลงปอดอะไร
ส่วนปลายมันจะไปเริ่มที่จากหลอดลมไปเนื้อปอด
ค่ะ
ทั้งหมดใช่ก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนต้น
แต่ แต่ขี้มูกอะไรเขาก็หายไปเยอะเลยครับยิ่ง4-5วันนี้ไม่มีเนาะแต่จะเป็นแค่เหลืองๆนิด
พอดีว่าอันคือข้างขวาเนี่ยเหมือนจะสบายใจไปได้ในระดับเยอะละตอนนี้มามีซ้ายแทนแต่ว่าความเหลืองก็น้อยลงเรื่อยๆถูกไหมครับ
ๆใช่ใช่ครับ
ก็เป็นแบบใส
ยกเว้นว่าหลังจากวันนั้นที่เขาเลือดออกอ่ะมันก็เลยไม่รู้ว่ามันยังค้างที่เป็นเลือดค้างๆอะไร
อ๋อโอเคถ้าเป็นเลือดค้างจริงๆเขาน่าจะหายใจแล้วมีเสียงดังแบบ
อ๋อ
ให้เราได้ยินชัดๆอ่า
อืม
ซึ่งถ้าฝัดมันก็อาจจะช่วยเคลียร์ได้
ช่วยเคลียร์ได้
แต่เลือดไม่แตก <laughs> กลัวเลือดแตก
เวลาฝัดเนี่ยบางครั้งเลือดไหลออกมาก็มีครับที่ผมฝัดนะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็คือว่า
อืม
ผมกดแล้ว ยังหายช้าก็หยอดอะดรีนาลีน
อืม
แต่หยอดอะดรีนาลีนหยดคือผมหยอดปุ๊บใช่ไหมหยอดเสร็จปุ๊บเอาตรงปลายที่มัน จาก syringe ที่เรากดไปนิดนึงอ่ะเอาไปแต้มตรงรูจมูก จังหวะที่เขาหายใจเข้าปุ๊บมันก็
ฟืดเข้าไป
หยดยาก็ปุ๊บเข้าไปเอง
ถ้ามีออกอาจจะรบกวนคุณหมอ
ไอ้
อ้าว
หยด
เซน
ใช่อย่างนั้นผมต้องใช้
ให้ด้วย
เซนเซนยาของเขาคือณตอนนี้ F10 มันยังใช้ได้ไหมคะ
F10 มันไม่มีตัวที่เราเอาไป test ใน lab
อืมอืม
เพราะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นพวก ตัวน้ำยาฆ่าเชื้อแบบภายนอกจริงๆมันเป็นกลุ่มภายนอกนะครับใช้เช็ดโต๊ะใช้เช็ดอะไร
อ๋อ
มันก็มีในงานวิจัย มาว่ามันก็คือใช้ได้ในรูปแบบของการพ่นยา
ก็อาจจะผสม
ค่ะ
ไม่เป็นอันตรายกับเนื้อเยื่อถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสม
พอเสร็จนี่เราจะกลับต่างจังหวัดครับกลัวระหว่างทางแล้วมันเลือดออกแล้วทำอะไรไม่ถูก
อ๋อโอเคคือต้องบอกว่าทุกครั้งที่เลือดออกที่โต๊ะตรวจครับมันก็จะหยุด
ตรงนั้น
อ๋อต้องให้หยุดก่อนแล้วกลับ
ผมยังไม่เคยเจอว่าแบบมันไปแบบ
อืม
ไหลต่อที่บ้านอะไรเงี้ยยังไม่เคยเจอนะ
เผื่อเขาจามแรงแล้วมัน
อย่างคราวที่แล้วจริงๆก็มีเลือดหน่อยนึงไม่เยอะ
ตัวเซนยาคุณหมอจะต้อง test ทุกครั้งไหมคะ
จริงๆแล้วถ้าตามปกติผมจะ test ทุก2สัปดาห์เพื่อดูว่า
อ๋อ เพราะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเหรอคะ
มันมีโอกาสเปลี่ยนหรือถ้ามัน
ดื้อ
no growth ไม่เจอเชื้อก็แสดงว่าเชื้อหมด
อืม
มัน
ตอนที่คุณหมอดูซีทีคือณตอนนั้นอะฟันกรามเขาอะข้างในอะมันหลุดออกเยอะมากเลยแต่จำไม่ได้แต่คือตอนนั้นไม่ได้ให้คุณหมอนับคือสนใจแต่รากฟันข้างบน
อือฮึ อ่าฮะ
คุณหมอเขาได้สังเกตไหมคะว่ามันมีเหลือกี่
ใครจะไป นับ
อ๋อผม
ซี่แล้ว
เออก็ไม่ได้นับอยู่แล้ว
ไม่ได้โฟกัสดูตรงฟันกรามเลยครับ
อืม
ใช่ไม่ได้นับเลย
อ๋อ เพราะเหมือนตอนนั้นหายไปเยอะเลยเขาบอก
สี่ซี่
อ่าฮะ
สี่เหรอ
อืมด้านละสอง
อืม
แสดงว่ากินอาหารนิ่มอาหารหวานเยอะจริง
อ๋อมันหลุดเองเหรอก็ยังงงว่ามันไม่เคย
มันหลุด
ๆมัน
เห็นกัดอะไรแล้วแตกออกมา
มันอาจจะมีเรื่องของพวกหินปูนพวกอะไรพวกเนี้ยบางบ้านให้เป็นแบบโหน้ำผลไม้กินอะไรแบบหวานๆแทบจะล้วน
อืมอืม
มันหลุดแล้วคือเขากลืนไปเลยเหรอคะ
ๆก็อาจจะหรือไม่ก็คายออกมา
อืมมองไม่เห็น
มันกลืนได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหามันก็คือชิ้นส่วนในร่างกาย น้ำย่อยมันจัดการได้อยู่แล้ว
เออ แล้วคราวนี้ไอ้ตัวรากฟันด้านล่าง
อืม
อืม
มันมีผลไหมคะ
มันไม่ทำไม่เกี่ยวกับการหายใจแน่ๆอยู่แล้ว
อ๋อข้างล่างไม่เกี่ยวอ่า
อ๋อมันไม่ มันจะไม่โตขึ้นข้างบนใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวใช่มันจะอยู่แค่ข้างล่างสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างเช่นปวดฟัน
เออ อืม อืมอืม
จะเจ็บๆหน่อยอาจจะไม่ค่อยเคี้ยวข้อ2ก็คือเรื่องของตัวเนื้อเยื่อเหงือกที่มันอยู่ติดฟันหน้าด้านล่างบางตัวมันจะมีลักษณะบวมขึ้นพวกเนื้อเยื่อเหงือกพวกนี้ที่มันบวมเนี่ยมันมักจะมาจากการที่ อักเสบเรื้อรังครับ
อืม
อักเสบเรื้อรังก็มาจากฟันนั่นแหละอักเสบเรื้อรังคือหลักๆคืออักเสบเรื้อรังเนาะแต่ว่า โดยตัวที่เป็นปกติ ไม่ได้เป็นเนื้องอกรากฟันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยสันนิษฐานเอาเลยว่าตัว รากฟันก้อนเนื้อเนี่ยมันทำให้เกิด เพราะว่าผิวฟันมันจะไม่เรียบมันก็อาจจะระคายเคืองกันอยู่ข้างในจนไปทำให้ตัว เนื้อเยื่อปริทนน่ะก็คือเนื้อเยื่อที่อยู่รอบๆเหงือกกับฟันที่อยู่เชื่อมกันน่ะอันนั้นมันอักเสบ อักเสบนานๆเข้ามันกระตุ้นให้เกิดก้อนพอเกิดก้อนปุ๊บบางตัวก็อาจจะมีเลือดไหลจากก้อน เป็นแผลที่ก้อน
อืม
บางตัวไม่เป็นอะไรก็มีแต่ถ้าเลวร้ายหน่อยก็อย่างเช่นเลือดออกติดเชื้อกลิ่นเหม็น
อืม อืม
แล้วเอ็กซเรย์ดูมาก็คือกระดูกแถวขากรรไกรหรือตรงฟันเนี่ยมันผุ
ค่ะ
อันนั้นคื
ถ้าอย่างนั้นคือต้องถอนแล้ว
อตัดทิ้งตัดทั้งขากรรไกรออก
แต่
ของโชยุ
อ่าใช่ใช่
ตามเพจแม่ฮาจิอยู่เนาะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ งั้นเลย
อืม
แต่น้อยเคส
ค่ะ
เพิ่งได้ทำ3ตัว คือ
อืม
อืม
ตัวก้อนมีหลายตัวครับแต่ว่าถ้ามันเป็นก้อนก็ยังไม่ได้ทำครับแต่ว่าจะทำก็ต่อเมื่อมันกลิ่นแรงเหม็นติดเชื้อหรือว่าปวดอย่างโชยุแสดงอาการชัดเลยว่าปวด
อืม ค่ะ
ร้องอีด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 เลยอยู่บ้านก็ร้องตลอดเวลาพอตัดปุ๊บคือหาย
อืม ตัดแต่เขาใช้ชีวิตอยู่ยังไง
อ๋อ
ก็ใช้ได้แต่ว่าก็กินแต่อาหารเหลวอาหารนิ่มๆชิ้นเล็กๆๆๆมีโอกาสในอนาคตแต่ถามว่าเจอได้บ่อยไหมก็คือทำมาแค่
ครับ อืม
3-4 ตัว
คุณหมอ กระจ้อนมันอายุเท่าไหร่คะ
ก็เฉลี่ย10กว่าปีครับ
โอ้นานเหมือนกันนะเข้าใจว่า3
ฮะ
ปี
แบบประมาณ
เหรอ
ถ้าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงแหละพูดถึงคือกระจ้อนที่ผมเคยเจอเยอะสุดก็คือ10อาจจะประมาณเกือบ10โดยประมาณ
อืม อืม ก็แทบจะ
เห็นเขาบอก3 ปี5 ปี
อันนั้นอาจจะเป็นแบบ คืออันนี้ก็ต้องบอกว่าโดยค่าเฉลี่ยเอางี้ดีกว่าแต่ว่าเอาเป็นว่าที่ผมเจอเยอะหน่อยก็ประมาณนี้แหละ
ของเรามันก็โรคเยอะอยู่
คุณหมอมีแนะนำที่แบบว่าอะไรที่ไม่ให้กินไหมคะ
อะไรที่ไม่ให้กินส่วนใหญ่คือของคนแหละครับอาหารคนขนมทั้งหลาย
นอกนั้นก็กินได้ปกติ
ก็ผลไม้ ธัญพืช ผัก
อ๋อ
คำว่าอาหารนิ่มไปครับมะพร้าวมะละกอองุ่นอันนี้ถือว่านิ่มไปไหม
คือมันต้องมีสลับกันมีทั้งแข็งทั้งนิ่มกินด้วยกันคือผลไม้เราไม่เถียงว่าส่วนใหญ่มันนิ่มแต่มันต้องมีของแข็งให้แทะด้วย
อ๋อ แข็งก็แค่ถั่ววอลนัทอย่างนั้นคือแข็ง
ใช่ใช่
โอเค
เยอะอยู่
อ๋อ
อันนี้มันส่วนหนึ่งมันเลือดออกจากส่วนด้วยครับ
อ๋อ
แต่ข้างนี้คือจะชัดๆว่ามันอักเสบอยู่
แล้วไหมฮะไอ้ก้อน
อืม ก้อนเวอร์
โอเคคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างรอผลเพาะเชื้อก็ยังให้กินมาโบต่อ แต่ไม่แน่ใจว่าผลเพาะเชื้อเซตใหม่จะเป็นอย่างไรคิดว่าในระยะประมาณสัปดาห์หนึ่งยังเหลือพอไหมครับ
ไม่อาจจะไม่ เพราะว่าจริงๆเขากินมา3สัปดาห์
ดูจากอะไร
3 สัปดาห์ถูกต้อง
กว่าแล้ว
ก็ได้โอเคแล้วตัวอื่นๆลดอักเสบ
ขอเผื่อดีกว่าครับคุณหมอ
ที่คุณหมอให้
ละลายเสมหะที่ผมให้ไป
อันนั้นสำหรับกี่สัปดาห์
ในกลุ่มตรงนั้นเนี่ยเราก็สามารถกินยาวได้ยกเว้นลดอักเสบเราอาจจะไม่ได้ให้กินต่อเนื่องยาวมากๆเต็มที่เดือนหนึ่งก็จะให้หยุดเหมือนกัน
อ๋อนอกนั้นคือกินยาวได้เลย
กินยาวได้อย่างลดปวดอะลดปวดก็กินได้ครับแล้วก็ในส่วนของตัวละลายเสมหะกินได้ยาวๆ
ตรงนี้ไป
ยาวๆนี่คือเป็นปีได้เลยเหรอคะ
ก็
จริงๆมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่ากินยามันไม่ได้มีผลข้างเคียง
จนหมดอาการ
อ๋อ
กินไปแล้วมันไม่ได้ทำให้ตับไตทำงานหนัก
ก็เอาไปด้วย
จริงๆ
ว่าบำรุงตับยังให้กินอยู่ไหมครับ
กินค่ะกินทุกตัวค่ะ
ยังกินอยู่เนาะ โอเคห้ามเลือดก็ยังกินเนาะ
ค่ะ
โอเค
แต่ลดปริมาณเพราะเขาอ้วก
ถ้าช่วงเหตุการณ์สงบจะไม่กินก็ได้อย่างที่ผมบอกเหมือนเดิมส่วนเรื่องยาพ่นก็เดี๋ยวรอผลเพาะเชื้อก็ได้
ได้ครับก็เหมือนเดิมอาจจะรบกวนส่งไปรษณีย์
ค่ะ
ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ยาพ่นน่าจะยังมีอยู่แหละไม่ต้องจ่ายอยู่ละ
เหลือ 3 ขวด
มี
อ๋อโอเคยาว
ปกติคุณหมอให้ได้มีพวกลดน้ำมูกอะไรไหมครับ
กลุ่มพวกลดน้ำมูกจริงๆแล้วพอเขาเป็นแบบเป็นก้อนๆเหนียวๆข้นๆอ่ะก็คือจะให้กินพวกละลายเสมหะมากกว่า
อ๋อซึ่งก็ได้ตัวนี้ไปครับ
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวที่คำว่าลดน้ำมูกมันเป็นกลุ่มแก้แพ้ครับแอนตี้ฮิสตามีน
อืม
อ่า
เพราะช่วง2วันนี้ พอดีไม่รู้คือที่บ้านเลี้ยงโปร่งๆ
อ่า
ช่วงนี้เอาออกมาอยู่คอนโดเขานอนแอร์แล้วมันเหมือนเขาจะมีน้ำมูกใส
อ่าอ่าฮะ
ก็ฟึดๆตลอดอะไรเงี้ย
อ่าฮะโอเคเรื่องน้ำมูกจริงๆมันมีจากปัญหาเดิมอยู่แล้วล่ะ
อ๋อเลยนึกว่าเขาเป็นหวัด
ใช่แต่ว่ายาลดน้ำมูกจริงๆผมติดไปให้ได้เมื่อกินยาลดอักเสบ
หมด
ครบเดือนหนึ่ง ยาลดอักเสบเนี่ยที่คราวที่แล้วจ่ายให้กิน.12จำตัวนั้นได้อยู่เนาะ
ค่ะ
โอเคตัวนั้นน่าจะเหลือพออยู่ละได้2เดือนโดยประมาณ
อืม เพราะตัวนั้นไม่ควรยาว
จริงๆกินอีกแค่3 วันแล้วก็หยุดได้แล้วครับ3วันก็คือให้มันลดอักเสบช่วงที่ผมไปฝัดล้าง
อืม แล้วอ๋ออยู่แค่ตัวนี้ตัวเดียว
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ตัวอื่นก็ทานได้ ส่วนตัวที่เป็นละลายเสมหะผมจัดเพิ่มไปให้ แล้วตัวแก้แพ้
มาโบ
ตัวลดปวด
ครับ
ตัวลดปวดก็น่าจะยังไม่หมดนะ 0.08
ยังไม่หมดค่ะแต่แค่ไม่รู้ว่ามันจะได้อีกกี่เท่าไหร่
ก็เกือบ2เดือนเหมือนกัน อันนั้นถึงเวลาก็ค่อยว่ากัน ส่วนละลายเสมหะผมจัดเพิ่มไปให้ เพราะว่ามันใช้เยอะ
มาโบได้ไป
ทีนี้จะถามเรื่อง มียาเขาเรียกว่าอะไรนะที่พี่กีบอก
อ๋อ <chuckles> บางทีมันตื่นเต้นเกินเวลาไปผิดที่ครับเหมือนให้มันสะลึมสะลือหรือไม่ให้มันนอนหรือว่ายาคลายเครียด
ครับ อืม
ยาคลายเครียดใช่ไหมที่เขาบอก
เออใช่
อันนั้น
หรือว่าไม่แนะนำหรือว่า
เขามีใช้ไหมคะหรือว่ายังไง
ยาคลายเครียดจริงๆแล้วไม่ค่อย work
อ๋อ
ไม่ค่อย work
ผมไม่เคยได้ใช้เลย อันนั้นเป็นกลุ่มยาซึมเลยครับ
ใช่อ๋อ
ใช่ ถ้าจะใช้ในพวกนี้นะ
อืม
เป็นกลุ่มยาซึมเลยไม่แนะนำ
อ๋อ
อืม
ใช่
ค่ะพอดีเมื่อวานนี้คือมานอนบ้านญาติก่อน
อ่าฮะ
มันก็
แล้วมันก็เลยแบบฮืดฮาดฮืดฮาดเพราะว่าวิ่งตลอด
แบบเขาตื่นเต้นมากเขา
อ๋อ
ไม่นอนเลย
โอเค
เขาเลี้ยงแมวเขาก็เลยแนะนำว่าให้ใช้
ใช่ใช่ถ้าในแมวมันพอมีครับ แต่ก็อาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง
อ๋อ
แล้วแต่ตัว
อ๋อค่ะ
ใช่ไม่ทราบว่าตัวมาโบกินกี่ซีซีนะครับ 0.1
จุดหนึ่ง
15
1.15เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค กินเช้ากินเย็นครับ
กินเย็นค่ะ
ได้ยิน
กินเย็นเนาะโอเค ผมจะได้ทำฉลากให้ตรงกัน
ยา เขากินร่วมกับพวกวิตามินไม่ได้ใช่ไหมคะ
มาโบเหรอ
พวกกลุ่มอักเสบ
มาโบห้ามพร้อมยาบำรุงเลือด
เอาดีนะที่ถาม
ห้ามชนกัน มาโบกับบำรุงเลือด
คือจริงๆหมอไม่ได้จ่ายแต่เราให้เขาเอง
อ้าวแก้วให้เองเหรอ
ใช่ตอนที่เขาเลือดออกตอนนั้น
อ๋อโอเค
<chuckles> มันไปหักล้างกันไหมครับหรือว่ามันมีผล
ใช่มันจะไปบล็อกทำให้
ยาออกฤทธิ์ไม่ดี
ใช่
โอ้เออคุณหมอครับแล้วถ้าสมมติยาพ่นตอนเนี้ยที่พ่นอยู่อะครับ
อือฮึ
แล้วเขาได้มีอาการพวกจมูกตีบด้วยเราใส่ซาบูเข้าไปในนั่นผสมกันแล้วพ่นพร้อมกันได้ใช่ไหมอ๋อ
ได้ครับ
แก้วให้เขากินตอนเช้า
บำรุงเลือด
ตอนเย็นเออเออ หลงกัน
อ่าโอเค
บำรุงตับหลงกันหลงกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นผมจะมีฆ่าเชื้อครับมาโบแล้วก็แก้แพ้ละลายเสมหะ แค่นี้โอเคไม่มีเลือดแล้วนะครับไม่มีเลือดไหลคือตอนฝัดมีเลือดนิดนึง
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ไหลแล้วใช่ไหม
ไม่ไหลแล้วใช่
สยองเรื่องเลือดเขามากเพราะอยู่ดีๆจากอาการดีๆอยู่ดีวันดีก็โอ้โหเลือดสาดขึ้นมาได้
คือมันก็มีอักเสบอยู่แล้วครับมันมีอักเสบติดเชื้อที่รอปะทุ
อืม แต่พวกนี้คือเลือดกำเดาเนาะคือมันหยุดได้เองถ้ากดอะไรอย่างนั้นใช่ไหมหรือว่าบอกไม่ได้
คือถ้ามันกระวนกระวายมากอ่ะความดันเลือดสูงมันก็เลือดไหลเรื่อย
ก็ต้องไปดมยาแบบที่คุณหมอว่า
ๆใช่
แล้วก็กด
เพราะว่าถ้าเรายิ่งจับกดบางทีมันยิ่งเครียดโดนเราบังคับอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเจ้าของทำเองที่บ้านมันก็ยังพอได้
มันทำเอง
เผื่อเขานิ่งกับเจ้าของมันก็ได้ถ้าแบบสุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอดไม่หยุดจริงๆก็ไปดมยานิดนึง
แต่ดีแถวบ้านเขามีอะดรีนาลีนหลอดแก้ว ก็เลยซื้อมาไว้
อ่าโอเคก็
อ๋อโอเคขอบคุณมากค่ะพวกนี้คือต้องอยู่ในที่เย็นเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ขอบคุณมากครับ
หมายถึง
ณตอนนี้
หมายถึงณตอนนี้คืออะไร
เพราะว่าเดินทาง
พอดีเดินทางกลับต่างจังหวัด
อ๋อ ได้
อ๋อ
อ๋อ
ธรรมดาได้
อยู่ธรรมดาได้อ๋อ
อยู่ธรรมดานอนได้ครับได้อยู่ธรรมดาได้ครับแต่หมอแจ้งว่าเออกลับบ้านไปแช่ตู้เย็นได้
อยู่ได้8 ชั่วโมงไหมคะ
โอ้ยเกินครับ
อ๋อเหรอ
ปกติจะไม่ได้แบบจะไม่ได้แช่ตู้เย็นด้วยแต่แบบเผื่อ
อ๋อ
คือปกติขวดหมอสต็อกไม่ได้แช่ตู้เย็นแต่ว่าถ้าสมมติกลับบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอคะ
พอเปิดแล้วเออแช่
ก็ควรแช่ ไม่ตื่นเหรอลูก อะไม่ตื่นเหรอคะ นอนต่อเหรอลูกฮะ <laughs> ฮะไปนอนต่อในรถนะไปกลับบ้านเราแล้วครับกลับบ้านแล้วค่ะ
เก่ง
อยู่ในห้องน้ำกินน้ำไปด้วยฉี่ไปด้วยห้องน้ำในรถ นี่ห้องน้ำแบบพกพา ชีวิตลูกต้องกินบนเติบโตบนรถ กินนอนในรถ
เจ้าของตัวต้นเรื่อง อืม
แป๊บหนึ่งครับลูก
มันจะฉี่
หยุดพักแวะพักก่อน ให้ลูกกินข้าวก่อนใช่ไหม
ดูมันหายใจสิ
ให้น้องกินข้าวก่อนครับ เดินทางไกล ตอนนี้แวะเขาใหญ่ก่อน แวะเขาใหญ่ก่อน ไปพอแล้ว
เป็นไงง่วงไหมเนี่ย
ไปประจำที่เขาเรียบร้อย เราจะต้องอยู่กับพ่อเขา
เท่านั้น